ダウンしてしまった。
決める。ウスウルトラオッケー。安全な場所に。
緑、諦めねえ。
僕はこっちに向かいます。させない。じゃあ追いつく。今だ。こんな時に。だ。ダメて。攻撃で。使いすぎた。今だ。一気に。
避けられるか。じゃあ死ね。
決める。攻撃で。ダメて。
敵の攻撃だ。ムカつくな。やられた。 Continue させてくれよ。
今だ。
こんなもん。
今は助け合おう。
ヘドが出る。
ダメて。敵に攻撃された。気をつけて。
逃げ遅れに手を貸した。感謝してもらわなきゃな。
全員セーフエリアに入っています。
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม My Hero Ultra Rumble นะครับผมอยู่กับผมเฟรม FaraAme นะครับก็ตามที่ทุกท่านได้เห็นตอนต้นคลิปไปแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมา วิเคราะห์แล้วก็เจาะ skill ของตัวละครมิโดริยะอิซุกุกันนะครับผมจะใช้คำว่าแนะนำเล่นก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่า ผมอยากจะมาเจาะ skill มากกว่าครับแต่ว่าต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าตัวข้อมูลของ skill ของเขาเนี่ยแบบ เป๊ะๆเลยนะมันยังไม่มีให้ผมเห็น ก็คือผมยังไม่ทราบว่าตัวเวล1เวล2เนี่ยสมมติมันเขียนว่า attack up เนี่ย มันเพิ่มเท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ยยังไม่ทราบนะครับผมต้องเรียนตามตรงเลยเพราะว่าตัวข้อมูลของเกมเนี่ยมันออกมาน้อยเหลือเกินเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวเราต้องมานั่งดูและวิเคราะห์กันเองนะครับว่า สกิลของเขาเนี่ยในแต่ละเลเวลเนี่ยทำ damage เท่าไหร่แล้วก็ระยะเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเป็นเจาะลึกสกิลแล้วกันนะครับของมิโดริยะอิซุกุซึ่งขอเกริ่นก่อนว่าตัวมิโดริยะอิซุกุเนี่ยเขาเป็นสาย Assault ก็จริงนะครับผมถ้าดูตาม skill detail เนี่ยเขาจะเขียนไว้ Assault เนี่ยเพิ่มตัว Defense Up ให้กับทีมแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย มิโดริยะอิซุกุเนี่ยเป็นตัว damage ได้เลยนะครับผมซึ่งต่อให้ทีมคุณเนี่ยไม่มีตัวสีแดงเลยสักตัวเดียวนะ ก็ยังเป็นตัวที่สามารถแบกทีมได้นะครับผมเป็นตัว ที่ผมแนะนำเลยว่ามือใหม่ควรจะต้องเล่น นะครับผมเพราะว่ามันเก่งมากๆเลยแล้วก็สกิลของเขาเนี่ย มีประโยชน์มากๆนะครับ Utility เขา เยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสกิลพิเศษหรือว่าเป็นสกิลตัว Q กับตัว E นะครับผมซึ่ง เดี๋ยวเราจะไปคุยกันต่อในเกมนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยนะครับ โอเคครับก็ตัดเข้ามาในเกมแล้วนะครับผมเป็นห้องซ้อมนะฮะก็ผมจะเลือกเป็นลานตรงนี้นะเพื่อใช้สำหรับการวัดระยะด้วยนะครับผมแล้วก็ สาธิตให้เห็นว่าตัว ความกว้างความไกลของสกิลของเขาเนี่ยมันประมาณไหนนะทุกคนจะได้เห็นภาพด้วยนะแต่ก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของ ตัว skill detail นะครับเบื้องต้นก่อนนะมิโดริยะอิซุกุเนี่ยเขาจะเริ่มที่ HP อยู่ที่ 300 นะครับผมเป็นสาย Assault นะก็เป็น Amp Defense Up ให้กับทีมนะครับผมถ้าเกิดว่ามีตัวละครเขาอยู่ในทีมนะครับผมซึ่ง ผมอันนี้เป็นการคาดเดาของผมนะยังไม่มีการ เขาเรียกไงข้อมูลออกมานะครับว่าDefense Up เนี่ยมันเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเทียบกับการ์ดนะครับผมการ์ดข้อมูลเนี่ยก็คือ Defense Up เนี่ยมันเขียนว่า Defense Up by 20%แสดงว่าผมก็เลยจะตีต่างไปว่าถ้าเกิดว่าเรามีตัวละครนะครับผมสีเหลืองอยู่ในทีมเนี่ย Defense มันจะ up 20%ถ้ามี 2 ตัวก็ 40% ฟังดูเหมือนเยอะแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้อยู่ดีว่าตัว Defense ที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย base มันเท่าไหร่หมายถึงว่าตัว Defense เริ่มต้นเนี่ยมันเท่าไหร่แล้วบวก 20%เนี่ยมันเยอะหรือน้อยเนี่ยต้องไปดูที่ base ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมาดูที่เปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ได้นะครับผมบางทีเนี่ยสมมติผมบอกว่า def 1บวก defense เนี่ย defense เริ่มต้นเนี่ยคือ1บวก 20% มันก็คือบวก 0.2 บวก 40% มันก็คือ0เป็น 1.4 อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เยอะถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยไม่มีข้อมูลนะแต่ว่าให้รู้ไว้ว่า defense up มัน 20% อันนี้ผมคิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าเนื่องจากที่ ตัวละครเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวละครสีนั้นๆเนี่ยเวลามีอยู่ในทีมเนี่ยเพื่อนเนี่ย เขาจะต้องแบ่งการ์ดสีเหลืองมาให้เรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว defense มันก็ คิดว่าถ้าคอนเซปต์เกมมันเป็นแบบนั้นมันจะต้องเป็น defense up 20% นะครับผมเช่นเดียวกับตัวเนี่ย attack power เนี่ยบวก 10% อะไรพวกเนี้ยก็คือ amplify เข้าไปถ้าเกิดว่ามีตัวละครสีนั้นๆนะครับผมโอเค ตามนี้เนาะทีนี้ฮะ เรามาดูกันส่วนของสกิลนะครับผม สกิล ต่างๆของเขาดีกว่านะครับผมอันนี้จะมี Special Action นะครับก็คือเป็นอุ้มเพื่อนนะครับผมไว้บนหลังแล้วก็เวลาเพื่อนล้มนะก็สามารถไปกด R กับเพื่อนได้นะเพื่อนก็จะขึ้นมาอยู่บนหลังเราแล้วเราก็จะวิ่ง <laughs> เอาเพื่อนไปวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับผมซึ่ง พอเพื่อนที่ล้มเนี่ยถูกอุ้มไปแล้วแล้วเราวางเขาเนี่ย ตัวเพื่อนที่ล้มเนี่ยจะลุกขึ้นมาทันทีอย่างที่ทุกท่านเห็นตอนต้นคลิปนะครับผมผมทำให้ดูเลยนะครับผมก็ประมาณนั้นเนาะ ส่วน ต่อมานะครับก็เราจะมาคุยกันเรื่องของสกิลนะครับผมสกิลเนี่ยอย่างที่รู้กันก็คือมันจะเต็ม9เลเวลนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาคุยกันที่สกิล1ก่อนนะครับผมสกิล1เนี่ยมันเป็นอัลฟาเนาะ อัลฟาเนี่ยก็เป็นสกิลคลิกซ้ายนะครับผมเป็น shockwave ยิงออกไปครับค่อนข้างไกลนะครับผมตัวเวล2เนี่ย จะเพิ่มกระสุนด้วยนะครับผมข้อดีของเขาก็คือเนี่ย power up ไม่พอนะครับแค่เวล2เนี่ยมีกระสุนความจุกระสุนเพิ่มขึ้นแล้วนะครับผมแล้วก็เลเวล4นะครับจะมีเพิ่ม size up เนี่ยก็คือกระสุนจะใหญ่ขึ้น นะครับผมตัวกระสุนจะกว้างขึ้นโดนง่ายขึ้นนะฮะแล้วก็ เวล6ก็เพิ่มจำนวนกระสุนอีกนะครับผมแปลว่า ตัวละครมิโดริยะเนี่ย กระสุนเขาเต็มอยู่ที่10 max 10 นัดนะครับผมแปลว่าแค่เวล6เนี่ยก็คุณก็จะได้กระสุน10 นัดแล้วนะครับกระสุนเต็มแล้วนะครับผมแล้วก็เวลสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ size up ก็คือความกว้างก็กว้างขึ้นกว่าเดิม นะครับผม โดยที่ เลเวล1เนี่ยเขาจะสตาร์ทที่8 นัดนะครับผม ตัวความกว้างเนี่ย เดี๋ยวนะฮะตัวระยะของสกิลนะครับผมการยิงเนี่ย เดี๋ยวผมลอง test ประมาณนี้ก่อนนะครับผมอันนี้ก็คือเกือบครึ่ง map เลยนะหมายถึงว่าครึ่งลานกว้างเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นนะครับจะรู้ว่าตรงนี้มันไกลนะจากตรงนี้ถึงนี่นะ เนี่ยศัตรูอยู่นู่นเลยเห็นไหมโอเคนะครับเดี๋ยวลองยิงดู เห็นไหมครับ70 damage นะครับผมก็ถือว่าระยะค่อนข้างไกลนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามาตรงนี้น่าจะไม่โดนละ นะฮะแป๊บหนึ่งปุ๊บ อู้ยังโดนอยู่ นะครับผมโอ้เนี่ยถือว่าไกลมากแล้วนะครับผมได้สกิลเวล1นะฮะ นี่ครึ่งลานแล้วนะ แต่ถ้าตรงนี้น่าจะไม่โดนละโอเค ปุ๊บ ไม่โดนแล้วโอเคนะครับผมก็ประมาณครึ่งลานนะครับผมนี่ ค่อนข้างไกลนะ ไกลมากๆเลยถ้าเราวิ่งไปเนี่ย นะฮะกว่าจะถึงตัวเนี่ยก็ระยะหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นตัวที่ยิงไกลนะครับผมไกลแบบ ถือว่าโอเคเลยใช้ได้เลยนะครับผมเนี่ยระยะนี้ถือว่าโดนแล้วนะครับผมแล้วก็ damage 70นะครับผมอันนี้คือที่เลเวล1นะครับเดี๋ยวผมขอให้เขาเป็น auto HP regen นะ มาดูหน่อยสิ โอเค HP เขาจะ regen อัตโนมัตินะครับ ผมไม่อยากให้เขาล้มเนาะ โอเค อันนี้ที่เลเวล1นะครับผมต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะเซตเป็นเลเวล2นะครับเลเวล1 70 damage นะครับ เดี๋ยวพอมาเป็นเลเวล2เดี๋ยวดูกัน เลเวล2นะฮะเลเวล2ก็สังเกตนะครับผมนี่ max กระสุนก็จะเพิ่มขึ้นจาก 8 เป็น 9 แล้วนะฮะ โอเคปุ๊บ เพิ่มมา 5 หน่วยนะครับผมจาก 70 เป็น 75 นะครับผมจากเลเวล1เนาะก็แสดงว่า เราสามารถตีต่างไปได้เลยว่า ตัว damage จะเพิ่มขึ้นทีละ 5 นะครับผมตาม1เลเวลถ้าทฤษฎีเราถูกต้องเลเวล3ต้อง 80 นะครับ 80 นะปุ๊บ ถูกต้องนะครับผมก็แปลว่าตัว skill นะครับผมจะเพิ่มขึ้นทุกๆdamage เพิ่มขึ้นทุกๆ 5 หน่วย ทุกๆเลเวลนะ เพราะฉะนั้นเลเวล9เนี่ยก็น่าจะได้ประมาณ100 105 หน่วย นะครับผม ปึ๊บ ได้ประมาณ100นะ100ครับผมโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ที่เลเวล9เนาะ ทีนี้ฮะ มันจะมี mechanic อย่างหนึ่งของตัว skill ของมิโดริยะครับก็คือถ้าเรากดย่อ <laughs> กดย่อแล้วยิงนะครับผมมันจะใช้กระสุนทั้งหมดเลยนะครับ สมมติตอนนี้ผมมี 8 นัดใช่ไหมผมยิงเปรี้ยงไปเห็นไหมฮะ damage จะแรงขึ้นนะครับผมจาก70 เป็น 100นะครับผมอันนี้ผมปรับเป็น skill เวล1แล้วนะเมื่อกี้นี้ เห็นไหมครับว่าเราใช้กระสุนทุกนัดเลยนะครับผมมี 8 นัดใช้หมด แต่ถามว่าคุ้มไหมไม่ค่อยคุ้มนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดว่า <laughs> อันเนี้ยมันต้องย่อแล้วมันยิงทีเดียวใช่ปะนัดเดียวแล้วมันได้แค่100เดียวครับสู้เรายิงทีละนัดแบบ เรายิงทีละนัดนัดละ70อ่ะ เนี่ยมันแรงกว่านะครับผมมันต่อเนื่องกว่านะครับผมตัว fire rate ของมิโดริยะเนี่ย ก็ไม่ได้เร็วมากนะแต่ว่าไม่ได้ช้าเกินไปนะครับผมก็อารมณ์ประมาณ เขาเรียกไงปืนพกไหม ปืนแมกนัมอะไรเงี้ย <laughs> นะครับผม มาตรงนี้ก่อนครับไปคุโกโอเค <laughs> ต้องเซตครับเพื่อให้ ไอ้นี่ โอเคอันนี้คือ skill 1นะครับผมโอเคก็จบไปนะสำหรับ skill 1นะครับผม skill อัลฟานะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดู skill beta กันนะครับผม skill beta เนี่ยเป็น skill 2นะครับผมจะเป็น อะไรเนี่ย smash เป็นท่ากระโดดถีบนะครับผมก็ใช้ได้ 2 อย่างนะครับผมทั้งเรื่องของการมันเป็น dropkick นะใช้ได้เรื่องของ mobility ก็คือการเคลื่อนไหวนะครับผมมี damage ด้วยนะครับผมเนี่ย attack power up นะครับที่ level 2 level 3นะ level 4เนี่ยจะได้ reload speed นะครับผมแล้วก็ระยะนะครับผมก็คือถีบได้ไกลขึ้น นะครับผมแล้วก็ level 7ก็จะได้ reload speed up มาด้วยแล้วก็ level 9เนี่ยก็จะได้ ระยะที่ไกลขึ้นแล้วก็ reload speed นะครับผมอันนี้จะมี reload speed 3 เลเวลนะครับก็คือเลเวล4 7 แล้วก็ 9 แล้วก็ความไกลอยู่ที่เลเวล4กับเลเวล9นะครับผมซึ่ง ถ้าให้แนะนำนะครับแนะนำที่เลเวล4ไปก่อนนะครับผม ถามว่าระยะประมาณไหน มันต้องวัดตรงนี้ฮะเดี๋ยวเราจะ mark เอาไว้นะครับว่า เลเวล1ไปถึงไหนเลเวล4ไปถึงไหนนะครับผม ปึ๊บ โอเคเลเวล1ประมาณนี้แล้วกัน
僕はこっちに向かいます。
เลเวล1ตรงนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเลเวล4ครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เลเวล4ครับผม ปึ๊บเลเวล4อีคุโซ ขึ้นมานิดนึงนะครับผมประมาณ3บล็อก3อิฐ นะครับ อันนี้คือเลเวล4เนาะ
僕はこっちに向かいます。
ปึ๊บ นะครับแบบไม่โดดนะฮะ อันนั้นของเลเวล4นะอันนี้ของเลเวล9นะครับ
もっと早く。
ปึ๊บ เพิ่มมาอีก3บล็อกนะครับ1 2 3โดยประมาณ นะครับผมก็ แนะนำก็ เอาแค่เลเวล4ก็พอนะครับผม เลเวล4หรือเลเวล1มันก็ยังไกลอยู่นะ ครับผม ก็ถือว่าใช้ได้อ่ะทีนี้ damage นะ เดี๋ยวเรามาลอง damage กันนะครับผมอันนี้ ขอระเบิดเกาะไปก่อนนะจะได้เห็นง่ายๆ นะผมอันนี้เลเวล1นะครับผม skill เลเวล1 damage เท่าไหร่ damage 120นะครับผมถ้าโดนเต็มๆนะฮะ โอเคต่อมาฮะตัวเลเวล2นะครับผม เลเวล2จาก120จะเป็นเท่าไหร่อ่ะมาดูกัน เป็น131นะครับผมโดนเต็มๆเข้าหน้า142ครับผมโอเคเพิ่มทีละ11ฮะอันนี้ชัดเจนนะครับผมจาก120เป็น131แล้วก็เป็น142นะครับผม damage เพิ่มทีละ11แต่ว่า ตัว skill เนี้ย ผมคิดว่าใช้ในเรื่องของ mobility น่าจะดีกว่านะครับแต่ว่าเลเวลเต็มนี่ก็น่าจะแรงอยู่180นะครับผมท่าถีบ นะค่อนข้างรุนแรงฮะก็ถือว่าใช้ได้เลยฮะแล้วก็ระยะไกลฮะในเลเวล9ซึ่ง ถ้าคุณสังเกตเนี่ยคุณจะรู้สึกว่า damage มันแรงมากนะเพราะว่าถ้าเกิดว่า skill 1เวล9 skill ตัว beta เวล9เนี่ยยิงดอกละ100แล้วก็ถีบ เนี่ย180อันนี้คือโดนไปแค่2อย่างนี่คือ280นะ ครับผม <laughs> อย่างเดกูนี่เลือด300นะ โอเคนะครับผมประมาณนี้นะฮะต่อมา skill สุดท้ายฮะก็เป็น skill แส้นะ โอเคมาดู skill แส้กันนะครับผม skill สุดท้ายแล้วผมแกมมาเนี่ยเป็น Black Whip นะก็คือเป็นตัวแส้ตัวแส้เนี่ยจะไม่มี damage ครับจะเป็น ตัวทุกเลเวลเนี่ยจะเพิ่มเป็น เรื่องของ Reload Speed นะแล้วก็จะมีเวล4ที่เป็น Size Up Size Up เนี่ยก็คือเรื่องของ ความไกลด้วยนะอันนี้ size up ของมันเนี่ยมันหมายถึงความไกลแล้วก็ความกว้างด้วยนะครับผมแล้วก็จะเป็น reload speed หมดเลยนะครับแล้วก็เลเวล9เนี่ยจะเพิ่มไซส์กับจำนวนนะครับก็คือจะมี2ชาร์จณเลเวล9แล้วก็ไกลนะครับผมค่อนข้างไกลเลยนะครับผมอันนี้เลเวล1นะครับผมที่เลเวล1เดี๋ยวมาดูกันปุ๊บ นะครับเลเวล1จะดึงมาได้ระยะประมาณนี้โอเคฮะตัวแส้เนี่ย มัน ใช้ได้หลากหลายนะจะใช้ดึงศัตรูเข้ามาก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้เพื่อเกาะพื้นผิวเพื่อ ดีดตัวเองมาอย่างนี้ก็ได้นะครับผมแต่ว่ามันต้องกระโดดนะโอเคเดี๋ยวเรามาคุยเทคนิคกันอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวอันนี้อธิบาย skill แล้วก็เรื่องของระยะ skill ก่อนนะครับผมต่อมาเดี๋ยวเราจะมาปรับเลเวลที่เลเวล4นะครับเพราะว่ามันเขียนว่า size up นะ นี่ size up นะครับผมก็จะเป็นที่เลเวล4นะครับ เลเวล4เลเวล4น่าจะประมาณนี้ถึงแล้วนะครับผมก่อนหน้านี้นี่เลเวล1ต้องประมาณนี้เนาะ เลเวล4ก็จะประมาณนี้ นะครับผม เลเวล4ดึงได้นะครับดึงถึงต่อมาฮะที่เลเวล9นะครับผมเลเวล9เนี่ยก็จะ ไกลขึ้น นะครับผมแทบจะเกือบครึ่งเลยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดมัน อันนี้น่าจะไกลไปมั้ง มันมี2ชาร์จด้วยฮะนี่ ไปลองดูตรงนี้ฮะ โอ้ตรงนี้ถึงนะครับผมเนี่ย ค่อนข้างไกลนะ เนี่ยถ้าเราดูจาก จุดนี้นะครับผม
僕はこっちに向かいます。
จุดนี้มานี่เลยนะ ไกลนะครับผมไกลอยู่ โอเค เนี่ยมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าเราสามารถวิ่งแล้วเรากระโดด อุ้ยเอาใหม่ <laughs> เราโดด เราอันนี้เมื่อกี้พลาดนะเราสามารถทำอย่างนี้ได้นะครับผมแล้วก็ เนี่ย จับไกลๆเลยแล้วก็พุ่งมาได้นะครับผม โอเค มา เรามาดูกันว่าตัว skill เลเวล9เนี่ยมันแข็งแกร่งประมาณไหนนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะยืนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะกระโดดไปตึกนู้นให้ดู
僕はこっちに向かいます。
นะครับผมโอเค เทคนิคครับมันก็ ใช้ประมาณนี้นะครับวิ่งมาใช่ไหมกระโดดแล้วก็กด skill Q นะครับเล็งดีๆ ปุ๊บเกาะ 2ปุ๊บถึงแล้วนะครับผม นี่คือความเก่งของมิโดริยะนะครับผมก็คือ mobility เขาค่อนข้างสุดยอดเลยนะครับผมที่เลเวล9นะแต่ว่าถ้าเลเวล1ล่ะเป็นแบบไหน เลเวล1จริงๆก็ไม่ได้แย่นะครับผมตัว mobility อะไรพวกนี้มันค่อนข้างเยอะอยู่ นะครับผมสมมติว่าผมยืนอยู่นี้แล้วผมจะไปตรงนู้น
僕はこっちに向かいます。
มันก็ได้ประมาณหนึ่ง นะครับผมมันก็จะได้ประมาณนี้ มันจะไม่ไกลมากต้องวิ่งอีกนิดนึงนะครับแต่ว่า มันทำให้เราเนี่ยจากตรงนู้นมาถึงตรงเนี้ย ได้เร็วขึ้น ครับผมหรือว่า เวลาฟาร์มนะครับเนี่ยสมมติเราลงตรงเนี้ยแล้วเราจะไปฟาร์มไต้ฝุ่นเนี่ย นะครับเรามี skill นี่เราไปได้เลยฮะเนี่ย ปุ๊บ กระโดดมานะครับผมขึ้นหลังคาง่ายๆเลยนะครับ ก็ตัวสกิล E เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้ตัวคอนเซปต์ของมันเนี่ยผมคิดว่าเขาเอามาให้เพื่อจับยึดพื้นที่มากกว่าพื้นผิวมากกว่านะครับไม่ได้เอาไว้ใช้แบบจับดึงศัตรูเข้ามาหาอะไรเงี้ยเนี่ย มัน <laughs> แบบถ้าใช้ก็คงประมาณเนี้ยแต่ว่าเราจะเอาศัตรูเข้ามาหาเราทำไมนะครับผมถ้าไม่มั่นใจจริงๆอย่าทำดีกว่านะครับผมแนะนำว่าใช้แบบ ใช้สำหรับหนีสมมติเราโดน สมมติเรายิง กันอยู่ข้างล่างเงี้ยฮะ เรายิงปุ๊บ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  ยิงอยู่ข้างล่างปุ๊บเฮ้ยเรารู้สึกเสียเปรียบ โดดขึ้น ปุ๊บแต่หนีได้เลยครับไปตรงไหนก็ได้นะครับผมเนี่ย หรือว่าแบบเราจากเฮ้ยเราเห็นศัตรูเขาบวกกันอยู่นู้นนะครับผมเดี๋ยวรอ skill แป๊บหนึ่ง <laughs> ปุ๊บ กด ultra เลยแล้วกันเนี่ยสมมติเรา skill เต็มแล้วเฮ้ยเขาบวกกันอยู่นู้น ไปเลยฮะอู้หู ปุ๊บ เนี่ยปุ๊บ เนี่ยมันมาถึงไวมากใช่ไหมฮะ เนี่ยผมมาจากใต้ฝุ่นเลยนะเนี่ยเกือบใต้ฝุ่นเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยคือมัน mobility มันเยอะจริงๆนะครับผมสำหรับตัวของมิโดริยะนะครับอิชิบะ
この個性なら。
ซึ่งถ้าให้แนะนำนะครับผมแนะนำผมจะแนะนำเป็น อัพนำนะก็จะเป็น skill 1นำนะครับผมนำไปก่อนแล้วก็ตามด้วย skill แซ่นะอันนี้เอาไว้เวล4ก่อนก็ได้ครับถ้า point เหลือค่อยอัพเนาะเพราะว่าตัว damage มันแรงจริงแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ใช้เพื่อโจมตีเท่าไหร่นะครับจะใช้เพื่อแบบเนี่ย เงยหน้าเพื่อ โดดขึ้นฟ้านะครับแล้วก็มันจะมีเวลาให้เรา หันกลับมายิงเขาได้อะสมมติผมเอาเลเวล4เนาะ ปุ๊บ เนี่ยสมมติเรายิงกันอยู่เนี่ยแล้วเราโดดขึ้นฟ้านะครับผมเนี่ยเราจะยิงเขาได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็บวกกับการที่มิโดริยะเนี่ยแค่เลเวล4เนี่ย ตัว skill 1เลเวล4เนี่ย มันได้power up แล้วก็ size up มาแล้วนะครับมันทำให้ยิงโดนง่ายขึ้นนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ อ้อนี่มันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ การ์ดแนะนำนะครับผมสมมุติว่าเวลาเราเล่นกับเพื่อนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยผมแนะนำเป็น2การ์ดนี้นะครับผมก็จะเป็นการ์ดม่วงกับการ์ดเขียวนะครับผม เนี่ยการ์ดม่วงกับการ์ดเขียวนะครับถ้าเกิดว่าในทีมไม่มีคนเล่นสายสีม่วงกับสีเขียวนะ ก็แนะนำเป็นการ์ดม่วงกับการ์ดเขียวครับเพราะว่า1คือ สมมติอันนี้ผมขออัพ skill เวลเต็มก่อน นะครับ เหตุผลง่ายๆเลยคือมิโดริยะเนี่ยเขาใช้2 skill นะครับในการเคลื่อนที่ก็คือ mobility เขาเนี่ยคือ2 skill นี้มันแปลว่าถ้า2 skill นี้เราจ่ายหมดแล้วเนี่ยหรือเราจ่ายพลาดสมมติว่าผมแบบยิงกับศัตรูอยู่แล้วผมแบบเฮ้ยจ่ายแซ่พลาดเนี่ย แล้วเขาเห็นผมจ่าย skill นี้ไปเนี่ยเขารู้ทันทีครับว่าผมไม่มี skill หนีแล้ว skill มันจะ cooldown อยู่นะครับผมอย่ามานับตอนแซ่เวล9นะในช่วงแรกนะ อันนี้ผมสาธิตให้ดูเฉยๆนะครับผม ซึ่งพอเขารู้ว่าเราไม่มี skill เนี้ยเขาจะจี้นะครับผมเขาจะไล่จี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย การใช้ไอตัว skill สีม่วงเนี่ยการ์ดสีม่วงเนี่ยมันจะทำให้เรานะครับ reload speed up by 50% นะครับผมก็แปลว่ามันทำให้เราเนี่ย ใช้ skill ได้ถี่ขึ้นนะครับผมเนี่ย mobility ได้เร็วขึ้นนะครับเนี่ยเห็นไหมพอรีบวิ่งมาปุ๊บต่อละเนี่ยโดดต่อเห็นไหมครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือพอ reload ไวก็แปลว่าเรายิงได้ไวขึ้นนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเรายิงซุด เราเผลอเห็นปะฮะ เนี่ย ปุ๊บยิงยิงยิงไปเนี่ยกระสุนจะหมดก็ reload แป๊บหนึ่งเห็นไหมฮะ ซึ่งตัวเวล9เนี่ยมัน reload ไวอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าได้การ์ดสีม่วงมาเนี่ยมันจะทำให้เราเติม damage ได้ดีขึ้น mobility ดีขึ้นอะไรเนี่ยดีขึ้นหมดเลยนะครับผม ส่วนการ์ดสีเขียวนะครับการ์ดสีเขียวเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ฮะมันจะ heal แบบ heal รอบตัวนะครับผมตัวเดกุเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคุกวงในอยู่นิดนึงนะครับผมในระดับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นแบบตอนโดดเข้าไปใส่เขาเนี่ยนะครับผมแล้วก็ไปยิงแบบ ระยะประมาณเนี้ยนะครับผม เนี่ยเสร็จปุ๊บถ้าเกิดว่าเรามีการ์ดสีเขียวเนี่ยมันจะทำให้ เราไม่ต้องห่วงเรื่องเลือดมากจนเกินไป แล้วก็เติมแค่ยา เกราะนะครับผมแล้วก็ไปบวกต่อได้เลยนะครับผม ตัวเดกุมันประมาณนี้นะฮะ ปุ๊บ แต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าในทีมไม่มีสีแดงเลยนะครับผมก็เล่นเป็นการ์ด power ก็ได้นะครับผมตัวเดกุเนี่ยเขาไม่ได้ damage ไม่ได้เบานะครับ เท่าที่เราเห็นกันเมื่อกี้นี้นะครับผม damage ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับผมเดี๋ยวดูกัน ลองใช้ดูนะครับผมอันนี้ attack power up 10% นะฮะ 10%ใช่อันนี้เวล9นะครับกระสุนเวล9ตอนยังไม่กด 100 ใช่ไหมครับแต่พอใช้ปุ๊บก็น่าจะเป็น110เห็นไหมฮะเกมนี้มันตัวเลขมันตรงๆนะเห็นไหม 110นะครับผมก็นัดละ110นี่คือแรงเทียบเท่าบาคุโกเลยนะ บาคุโกรู้สึกนัดละ110เหมือนกันนะครับช่วงเลเวล9นะครับผมก็การได้การ์ดสีแดงมาเนี่ยก็ทำให้ เดกุเก่งขึ้นนะครับผม ส่วน ไอ้การ์ดสีเหลืองกับสีฟ้าเนี่ยถ้ามันเหลือก็ค่อยใช้แล้วกันนะครับผมก็จะแนะนำเป็น3การ์ดนี้นะครับกรณีที่เพื่อนร่วมทีมไม่มีสี นั้นๆอยู่นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามีเนี่ยสมมติเพื่อนมีสีแดงเนี่ย เพื่อนเล่นตัวละครบาคุโกอย่างเงี้ยก็เอาการ์ดสีแดงให้เพื่อนดีกว่านะครับมันคุ้มกว่านะ เผื่อใครสงสัยว่าไอ้เลเวล1การ์ดเนี่ยสีม่วงเลเวล1กับเลเวล2อะไรเงี้ย เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับผมง่ายๆก็คือระยะเวลานะครับผมเดี๋ยวกดให้ดู แป๊บนึง เดี๋ยวผมเก็บเป็นเวล9เลยนะ
レベルアップ。
อ่ะตอนนี้ผมจะมี2การ์ดนะครับผมเป็นเวล9เวล1อ่ะเดี๋ยวดูเวล1นะมัน ผลนะมันเท่ากันแต่ว่าระยะเวลาน้อยกว่านะครับผม เลเวล1จะอยู่แค่5วินะครับเห็นไหม แต่ถ้าเลเวล9นะฮะจะอยู่เนี่ยประมาณ55วิเลยนะครับผมเพิ่มทีละ5วิเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าผลเท่ากันนะไม่ว่าเวล9เวล1ก็คือได้ reload speed 50% เท่ากันเวลากดใช้ นะครับผมต่างกันแค่ระยะเวลาเนาะเนี่ยเลเวล2ก็อยู่แค่10วินะครับประมาณนี้ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวของมิโดริยะนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe หรือคอมเมนต์ไปได้นะครับว่าแบบ อยากเสริมตรงไหนหรือว่าอยากให้ทำ ในส่วนไหนนะครับผม gameplay อาจจะไม่มีนะครับผมเพราะว่าผมคิดว่าไปเล่นเองน่าจะสนุกกว่านะครับผม gameplay ก็มีต้นคลิปไปแล้วเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมคิวต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมกะว่า ผมจะทำไล่ไปเลยนะครับผมเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าอะไรนะเด็กมิโดริยะบาคุโกอะไรเงี้ยนะครับผมจะเอาตัวแบบ top มาก่อนนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับก็ สำหรับคลิปวันนี้ก็หมดแล้วคอนเทนต์วันนี้ก็หมดแล้วนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน คราวหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
気をつける。僕だって自在に。